สวัสดีครับ
อือ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ๊น้องนะคะ
อืม
สวัสดีเจน้องครับพี่น้อง เอฟ ซีครับ
ค่ะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายอยู่สำหรับเลขลับ น้องสาวกทมเพิ่นว่าเนาะค่ะสำหรับเลขลับน้องสาวกทมของเจน้องงวดบังหันข่าวว่าเจน้อง
งวดเมื่อกี้หลุดจ้ะ
ข่าวแต่เลขฝันเจน้อง
เข้าแต่เลขฝันจ้ะ
ห้างวดหลุดหนึ่งงวด
ค่ะ
จ้ะ ห่างวด
อืม
มาหลุดงวดเมื่อกี้
อ๋อ
หกงวดนะหกงวดหลุดหนึ่งงวดอ่าใช่
ค่ะ ค่ะขอเสียงดังนิดนึงนะคะเนาะ
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นจะบ่ยิน
คลิปวัน
คือส่งส่งมาโดนไปค่ะเลขลับเนี่ย
เพิ่งส่งมาเมื่อคืนจ้ะ
อ๋อค่ะค่ะงวดนี้ฟังเบิ่งอีกจักงวดเนาะ
อืม
จ้ะ
ค่ะมีข่าวมีรถใส่วิทยาในการรับชมชอบจังตามกับเจน้องนะคะงวดนี้เจน้องคิดว่าสีเขาหรือสีรถเลขเพิ่น
แต่ว่าก็เป็นเลขมักอยู่เนาะจ้ะ
อืมตรงเลขมาก
น่าจะเข้าอยู่เนาะจ้ะ หลุด
ส่วน
ค่ะ
งวดหนึ่ง
ส่วนมากนี่จะเข้าเลขวิ่งหรือว่าเลขจับคู่ครับผม
เข้าเลขวิ่งจ้ะ
โอ
ค่ะจับคู่กับเขาอยู่มันสิอยู่สามตัวตาเหรียญสองตัวเนาะตามที่เบิ่งมา
้ อืม
จ้ะ
เพราะว่ากระถือกน้ำเพิ่นดูอยู่
ครับ
ทางช่องก็ได้แต่ว่าอันคลิปนี้นะคะบ่เกี่ยวกับฝันเนาะค่ะเนาะเป็นเลขลับล้วนๆเป็นหมู่บ่ค่ะเฮ็ดงานนำกันบ่
จ้ะ บ่เกี่ยวกับฝัน จ้ะ หมู่ส่งมาให้จ้ะ เป็นเลขลับ
อืม เฮ็ดงานนำกันแล้วเพิ่นเลยสะกิดให้ซื้อนำสิบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
อ๋อเจ๊น้องก็ถือจนได้เซาทำงานพุ่นล่ะหกห้างวดเนาะห้างวดงวดที่หกหลุด
งวดที่หกหลุดจ้ะ
ค่ะ อ๋อค่ะเป็นจังใดได้เลขมาเมื่อคืนนี่ส่งฝันดีบ่ค่ะเมื่อคืน
ก็ทรงฝันดีอยู่เดะจ้ะ
อ๋อฝันในแนวใดเมื่อคืนนี่
ฝันเห็นแต่แนวเก่าเก่าจ้ะ
อ้าว
แต่ว่า
ฝันเห็นแนวเก่าเลย
จ้ะ
ได้ของเก่าบ่ได้จังใด
ฝันเห็นแต่ว่าไปหม้องเก่าเก่าจ้ะ แต่ว่าก็ มันก็ตื่นเนาะ
แต่ว่า
มันก็ตื่นเร็ว
หันบ่เป็นเลขเป็นหยังเนาะ
จ้ะบ่เป็นเลขเป็นหยัง
ค่ะสำหรับความฝันที่เป็นเลขต้องกลับไปเบิ่งย้อนหลัง
อืม ครับ
จ้ะ
สำหรับความฝันหรือสิเว้าให้ เอฟ ซี ฟังจักหน่อยก็ได้ความฝันที่เป็นเลขเพราะว่าอันแต่ว่าก็สิบ่ลงในกระดาษเพราะว่าชุดนี้มันเป็นเลขลับเนาะ
ครับเป็นเลขลับ
รับวงใน
ค่ะ แมนเอาฟังความฝันที่เป็นเลขของเกน้องจักหน่อยบางคนเพิ่นเขามาที่หลังเพิ่นบ่ฮู้ความฝันเด้เพองวดที่แล้วมันเข้าความฝันเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
อืม ฝันว่าไงครับงวดนี้
ฝันฝันแบบใดก็ค่ะ
งวดที่แล้วบ่จ้ะ หรือว่า
บ่อันที่ฝันเป็นเลขอันบ้างไหนไหม
อ๋อ ต่องวดนี้บ่จ้ะ
ที่ปล่อยไปว่างเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
ที่ว่างูอะไรนะ
ก็ฝัน
เออ
เป็นหลุมงูอะไร
ที่ว่าไปบ้านนะ
อ๋อ อยู่บ้านหลังเก่านะจ้ะ
โอ้ไป
ก็
อืม
บ้านหลังเก่า
จ้ะ ได้ต้นทุเรียนมาต้นหนึ่ง ว่าสิขุน ขุดหลุมปลูกนี่ล่ะจ้ะ
อืม
บัดนี้ก็ไปขุด ขุดนิดเดียวแล้วมัน มันยุบลงเนาะ ยุบลงเป็นหลุมบักใหญ่จ้ะ
อืม
โอ้หลุมใหญ่แห้งเลย
กว้าง ใหญ่จ้ะ ใหญ่แรง
ยุบลงไปโลดบ่
จ้ะ ก็ลึกอยู่ บัดนี้เหลียวลงไปเนาะ เห็น เห็นงู งูใหญ่สีดำ แต่ว่าบ่เห็นหัวกับหาง เห็นแต่ลำตัวจ้ะ
ใหญ่แห้ง
ลำตัวน้อยน้อยจ้ะ แต่ว่าตัวใหญ่
อืม
เห็นแต่ลำตัว
อยู่
จ้ะ
อืม
หัวหางบ่เห็น
บ่เห็นจ้ะ เห็นแต่ลำตัวน้อยหนึ่ง แต่ว่าลำตัวน่ะใหญ่ สีดำจ้ะ
อืม
อืม
หรือมันสิเป็นศูนย์เจ็ดบ่จั่งว่า หลุมก็ศูนย์เนาะ
ค่ะ
เออ
งูก็เจ็ดนะ
อืมหรือจะเป็นศูนย์เจ็ดก็ได้กับอันไปไปยุบอยู่ไสก็ฮู้นี่
อยู่ อยู่บ้านจ้ะ
บ้านหลังเก่าบ่
บ้านหลังเก่า ทะเบียนก็หนึ่งห้าสี่จ้ะ
หนึ่งห้าสี่
อืม ทะเบียนบ้านน่ะติ
แม่น
โอ้บ้านเกิด
บ้านเกิดจ้ะ
คือหลุมยุบลง แต่ว่าหันไปยุบอยู่บ้าน
แม่น ยุบอยู่บ้าน
บ้านหลังนั้นหนึ่งห้าสี่
จ้ะหนึ่งห้าสี่
แต่ว่าบ่ได้มายุบอยู่ห้องเช่าเนาะ
บ่จ้ะ
อ๋อค่ะหรือสิเป็นทะเบียนบ้านก็บ่จักเนาะ
แม่น
จ้ะ หนึ่งห้าสี่
ค่ะ ค่ะ บัดนี้ นี่คือความฝัน
ความฝันจ้ะ
ค่ะ บัดนี้อยากให้เจ้น้องอัน
เลขลับ
ถามเรื่องเลขลับหมู่ส่งให้แต่โรงงานอยู่เขาเอิ่นเลขลับน้องสาวกทมอ่าฉายาเนาะค่ะ
จ้ะ
อ่านให้ฟังในมีตัวใดแน่ค่ะ เลขวิ่งมาตัวใดวิ่งคือว่าบ่หลุดจักเทื่อ
งวดนี้สิวิ่งเก้ากับหกจ้ะ
อืม
วิ่งเก้าหก
อ
เออื
ม
อ่านก่อนก็ได้ มันหลายกล่องเออ
วิ่งเก้ากับหกเนาะจ้ะ สามตัวสิเป็นเก้าศูนย์เจ็ดจ้ะ
จ้ะ
กับหนึ่งสี่เก้า ส่วนสองตัวสิเป็นเก้าเก้าจ้ะ กับสองหกเนาะจ้ะ
อืม
เก้าเก้าก็เป็นหกหกได้เด้อจ้ะ
อืม อืม
อ๋อกลับหัวได้
จ้ะ กลับหัวได้
เอา มีหลายกล้องก็ค่อยเลื่อนนะครับเจ๊น้องนะฮะ
อื ม ค่ะ
อืมครับผมมาแคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี ครับ
อันนี้เพิ่นส่งมา
หนึ่งสี่เก้า
บ่เกี่ยวกับฝันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ อันนี้บ่เกี่ยวกับฝันจ้ะ
เลขลับโดยเฉพาะนะคะ
เป็นเลขลับ
เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่เก้าเก้าเก้าสองหกนะคะ สามตัวนี้ตัดเลนบ่ค่ะเจ๊น้อง
ตัดเล่นก็ได้จ้ะ
จับเลนสองตัว
อันนี้ก็สิ
มันสิเป็นบนบ่ค่ะ
ตรงกับความฝัน
ในตรงกับความฝันไหนๆครับ
นี่จ้ะ เก้าศูนย์เจ็ด
อ
โอ้เจ๊น้องมักตัวนั่นเต
ืม
แม่นจ้ะ
เอาวง
โอ้ตรงกับความฝันนะครับ
มีมีปากกาบ่วงกลมเนี่ย
อันนี้ตรงกับความฝัน
วงกลมเด็กเจ๊น้องมักเด้อเพิ่นบ่เน้นมาให้แม่นบ่
จ้ะ
เอาวงกลมตัวมักเอาก็ลองเบิ่งงวดนี้เนาะค่ะ พิจารณาเบิ่งอาจสิมาจังๆก็ได้เด้
ครับ
โมแน่เด้
อืม แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่หลุดจักเทียเนาะ
จ้ะ
มีหลุดงวดเดียวงวดว่างั้น
มีหลุดงวดหนึ่ง
หกงวดหลุดหนึ่งงวดนะฮะ
ค่ะ
วิ่งเก้าวิ่งหก
วิ่งเก้าวิ่งหก
สามตัวจะเป็นเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่เก้าสองตัวจะเป็นเก้าเก้าและสองหก
วงกลมใบนี่คือสอบส่วนตัวบ่ค่ะ
จ้ะ ตรงกับวันเกิดศูนย์เจ็ดนี่ กับเลขที่ตีเนาะ ตีในความฝันจ้ะ
อื
อืม
ม ได้มักได้วงกลมให้
จ้ะ
แต่ว่าก็เป็นเลขลับมาจากกรุงเทพ
แม่นจ้ะ
ค่ะ คือเจ๊น้องเศร้าเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็ส่งให้คือเก่า
ส่งให้คือเก่าจ้ะ
ค่ะ เอาเอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
ทีนี้เราจะกลับหัวเป็นหกศูนย์เจ็ดอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้จ้ะ กลับหัวเผื่อไว้นำจ้ะ
โอ
เพื่อไว้นำ
รับหัว้ไปนำ
กลับไว้
แม่น
กันไว้
หน่อยๆ
จ้ะ
เขาเอิ้นโตกันบ่
ตัวกันจ้ะ
อืมบ่ต้องซื้อไว้หลายตัวกลับ
อืม
เพราะว่าส่วนมากก็มาเป๊ะเลยเห็นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
กับหัวกับหางไปนำ
กลับหัวกลับหางไว้นำ เผื่อ
โอ้ตรงเลข
อืม
ไว้จ้ะ
มักเพิ่น
อืม
ตรงเลขมักพอดีค่ะ มักตัวใดก่อนค่ะ ในเลข
มักเก้าศูนย์เจ็ดจ้ะ มักศูนย์เจ็ด <laughs> จ้ะ
เก้า ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดเลย
มันเป็นหลุมเนาะ เป็นตรงกับความฝันเห็นเป็นหลุม หลุมก็สิ
อืม
อืม
ศูนย์เนาะจ้ะ งูก็สิเจ็ดคือเพิ่นว่า เป็นศูนย์เจ็ด มักเป็นพิเศษจ้ะ
รู้สึกว่าสิผูกพันกับงูดีนะ
<laughs>
อืม
เนาะฝันดู
อืม
<laughs> เกี่ยวกับงูนี่ ค่ะเอาความฝันก็เป็นความฝันเนาะ เอฟ ซี ก็ตี
ครับ
แต่ว่าเลขลับส่งมานี่คือ เอาบ่ได้ฝันเลยเป็นโตเลยเนาะเจ๊น้องกะเอฟ
จ้ะ เป็นตัวลับเลยจ้ะ
ซี ก็ให้ตามอยู่ดอกเพราะว่ามันเพิ่งหลุดนะคะ
หาโชคหาหมาน
แม่น
อีกไม่กี่วันข้างหน้า
แต่ว่าก็มักนำอยู่วิ่งเก้านี่มื้อเช้านี่ว่าสิดึงอะเด้มื้อเช้านี่
อื
<laughs>
ก็เลยเปลี่ยนใจบ่ดึง
ม
อืม
อ่าเดี๋ยวสิไปดึงเลขสุดนะ
ครับ
<laughs> ค่ะ มักวิ่งเก้ามักนำเพิ่นอยู่
เลขลับวงใน
เก้าศูนย์เจ็ดนะครับชุดเน้น
ค่ะชุดเน้นนะคะ
นะครับผม
ชอบจังตามนะคะ ใช้วิจารณ์ในการรับชมเป็นเลขซองเนาะ
จ้ะ เลขซอง
เลขลับวงในบอกที่ไปที่มาบ่ได้เด้อพี่น้องเป็นเลขลับค่ะเขาวิ่งเขาตลอด เอฟ ซี ค่ะพิจารณาเบิ่งค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้มื้อนี้ขอบคุณเจน้อง
ครับ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
ตัวเลขแนวทางของลับน้องสาวกรุงเทพครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวลับวงในตัวเลขก็คือเก้าศูนย์เจ็ดส่วนหนึ่งห้าสี่เป็นเลขที่บ้านที่เป็นฟันเกี่ยวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็มีหนึ่งสี่เก้าสองตัวก็จะเป็นเก้าเก้าและสองหกสายวิ่งครับพี่น้องวิ่งเก้าและวิ่งหกพี่น้องจะไปพิจารณาเอาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมักตัวใดชอบตัวใดทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำหาโชคหาหมานฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สิได้ลาลงไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ